สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่หลังบ้านค่ะ วันนี้นะคะมาตอนเที่ยงเลยนะคะ ก็ตอนนี้เที่ยงกว่าๆนะคะ ใกล้จะบ่ายโมงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ ดอกไม้ต้นไม้นะคะ ในสวนแล้วก็ต้นไม้น้ำนะคะ ที่ปลูกลงไปในบ่อน้ำนะคะ เมื่อประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2 เดือนครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะทำสวนโซนใหม่นะคะ ชื่อว่า Formal Garden นะคะ จะเป็นสวนที่อยู่ระหว่าง สนามหญ้ากลางบ้านนะคะ กับบ่อน้ำบ่อใหญ่นะคะนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้แสงจะจ้านิดนึงนะคะ อาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะตอนนี้เนี่ยวางผังไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กำลังดูอยู่ว่าแบบชอบแบบไหนนะคะกำลังวางผังว่าจะปลูกชาฮกเกี้ยนนะคะ แบบไหนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนทางเดินนิดนึงนะคะ ตอนนี้นัดกำลังขุดดิน แล้วก็เปลี่ยนทางเดินนะคะ เปลี่ยนขอบคันหินนะคะงั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันแล้วก็เดินดูอัปเดตสวนด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะประมาณเที่ยง 50นะคะ เมื่อกี้ดูนาฬิกาแล้วค่ะ ก็ไม้น้ำที่ปลูกไปเมื่อ 2 เดือนก่อนนะคะแล้วก็เอาไม้น้ำที่มีอยู่แล้วนะคะ มาลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวรอให้แดดมันร่มนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังเติมน้ำไปอยู่ค่ะ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มันมีพายุนะคะ แล้วก็ฝนตกหนักมากนะคะ เกือบทุกวันแล้วก็แต่ว่า 3 วันล่าสุดนะคะ ก็คือหยุดแล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ น้ำในบ่อก็เริ่มที่จะระเหยไปนะคะ ตอนนี้กำลังเติมน้ำอยู่นะคะ ก็เอาน้ำบ่อบาดาลที่มีนะคะ เติมลงไปค่ะนี่ก็คือสายยางเล็กๆนะคะ เติมลงไปแล้วก็เดี๋ยวสักพักจะเปิดน้ำพุแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินดูนะคะ ว่าต้นไม้ที่ซื้อใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ดูคร่าวๆก็หลายต้นก็คืออยู่นะคะ แล้วก็แต่มีบางต้นที่มันไม่ค่อยสวย แล้วก็มีตายไปบ้างก็มีนะคะ ก็ต้องค่อยๆเลี้ยงไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะสวนโซนใหม่ที่เราจะทำนะคะ formal garden นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยวางผังไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาแนวตรงไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง ค่อยๆดูไปนะคะ ว่าตรงไหนที่มันจะเหมาะสมนะคะ ตอนนี้ก็ให้นัดตีผังไว้ใช้เชือกฟางนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเพราะมันค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะว่าเราอยากให้ ชาฮกเกี้ยนเนี่ยมัน เป็นแนวเขาเรียกว่าแนวระนาบไปกับ เนี่ยค่ะตั้งแต่บันไดยาวมาถึงบันไดฝั่งนี้เลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะยาวนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็พอมันมาจบตรงนี้เนี่ยมันก็เลยต้องย้ายทางเดิน เพราะว่าทางเดินตอนแรกมันจบตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะคือเหมือนโดนบล็อกไปนะคะเราก็เลยเปลี่ยนทางเดิน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะกว้างขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพามาดูหันมาฝั่งนี้ ตอนนี้นัดก็กำลัง ย้ายทางเดินนะคะ ย้ายขอบคันหินอยู่นะคะ มันก็ไม่ได้ยากมากนะคะ นี่เดี๋ยวขอยืนในร่มแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก เนี่ยค่ะ ก็คือวางผังไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าดูทางเดินตรงเนี้ย ทางเดินเก่ามันจะมาทางขวาตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราปรับใหม่ให้มันโค้งมาทางซ้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวต้องย้ายต้นไม้2ต้นเนี่ยนะคะ คือต้นนี้ มะขามเทศด่าง2ต้นนะคะ น้องก็โดนย้ายมา 2-3 รอบแล้วนะคะ น่าสงสารมาก แต่ว่าครั้งนี้น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ย ทำโค้งไว้ฝั่งนี้ฝั่งแรกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาปรับฝั่งนี้ให้มันเท่ากันนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะได้แนวทางเข้าตรงถนนใหม่แล้วนะคะนี่ค่ะก็เก็บซะเรียบเลยนะคะ ตอนนี้พื้นก็เรียบแล้วนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าแล้วก็ตรงนี้มันจะสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือปรับให้เรียบไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนัดจะไปผสมปูนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บปูนตรงระหว่างช่องของขอบคันหินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเกลี่ยดินนะคะ เพราะว่ายังอย่างเช่นฝั่งนี้เนี่ยยังมี พื้นที่อยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเกลี่ยดินลงไม่ให้ดินมันสูงเกินไปนะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นทางเข้าใหม่ ซึ่งเป็นทางเข้าที่จะเดินไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ย้ายต้น มะขามเทศด่างนะคะ ซึ่งต้นนี้เนี่ยสงสารน้องมากเลย ย้ายมา3รอบแล้วนะคะ จนเขากำลังจะแตกใบใหม่แล้วก็ย้ายอีกแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนู้น2จุดตรงนี้นะคะ ก็ย้ายมาแล้วก็อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ จะไม่ย้ายแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้แนวของ formal garden ประมาณนี้นะคะ ก็ทางเข้าก็เลยต้องย้ายนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะต้นมะขามเทศด่างตอนที่ย้ายมาจากคราวที่แล้วนะคะ ก็จะมีกิ่งที่ ไม่รอดนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อกี้เราตัดแต่งไปนะคะ ก็คือเยอะเหมือนกันแต่ว่าความจริงเราอยากให้เขาสูงแค่นี้แหละก็คือเหมือน ทำการตัดแต่งให้ต่ำลงด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ต่ำแค่ประมาณนี้แหละที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใบน่าจะฟื้นเหมือนเดิมแล้วนะคะ มันจะมีเหี่ยวนิดหน่อยนะคะต้นนี้ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้ใส่น้ำลงไปเต็มๆเลย แต่ว่าต้นนี้มันจะมีใบเหี่ยวนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวอัดน้ำลงไปเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะฟื้นกลับเหมือนเดิมแล้วค่ะ เนี่ยตรงยอดเขานะคะเขาจะเหี่ยว แล้วก็เดี๋ยวตอนที่นัดทำปูนเสร็จแล้วก็เกลี่ยเดี๋ยวเราค่อยพามาเดินดูอีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เติมน้ำนะคะ น้ำขึ้นช้ามากแล้วก็เปิดน้ำพุแล้วนะคะ ก็จะได้แบบว่าใส่ออกซิเจนเข้าไปในน้ำนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คืออากาศมันร้อนนะคะ ก็เริ่มจะมีตะไคร่ด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอไปพักดื่มชากาแฟแป๊บนึงก่อน นี่ค่ะ ผู้ช่วยนั่งรออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ได้ไปไหน กลัวจะออกไปเดินแล้วไม่รอเขามั้ง น้องชายนี่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพอนะทำเสร็จเดี๋ยวออกมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตหลังบ้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ปูนตรงขอบคันหินแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูในบ่อน้ำหน่อยนะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างที่ลงไปนะคะ ก็มีทั้งต้นที่อยู่รอดแล้วก็ต้นที่ตายไปก็มีนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูต้นที่มันอยู่รอด แต่ว่ามันมีหลายต้นที่เราไม่รู้จักชื่อนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้อง ถามชื่อใครรู้จักก็ช่วยบอกชื่อด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะเดินไปข้างหลังเดี๋ยวเดินผ่าน สวนกุหลาบนิดนึงนะคะ เห็นอะไรสวยงามบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ได้งานเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องพักไปช่วง บ่ายๆนะคะบ่ายแก่ๆหลังจากที่นัดทำงานปูนนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเดินผ่านสวนกุหลาบนิดนึงนะคะนี่ค่ะจะมีต้น Heritage นะคะตอนนี้ดอกเขาเริ่มบานแล้วนะคะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งน้องเขาโดนหนอนกินนะคะตอนนี้ก็เริ่มกลับมามีใบแล้วก็มีดอกอีกครั้งแล้วนะคะนี่ค่ะสีหวานมากตอนนี้เริ่มที่จะบานแล้วนะคะ นี่อันนี้ Heritage เป็นกุหลาบพุ่มกึ่งเลื้อยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะนี่ตัวต่อตัวแตนเยอะมากเลยค่ะ ก็ต้องค่อยๆระวังนะคะเวลาเดินนะคะก็ โซนนี้นะคะก็เป็นโซนสวนกุหลาบนะคะเดินผ่านนิดๆหน่อยๆเนาะให้ชื่นใจนี่มีโอลิเวียออสตินที่แบบว่ากำลังจะโรยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะคะตอนนี้รู้สึกว่ากุหลาบจะเริ่มกลับมามีใบนะคะเพราะว่ามีอยู่ช่วงแบบเป็นเดือนเลยนะที่แบบมีแต่กิ่ง <laughs> คือแบบว่าไม่สวยเลยก็เลยต้องแบบเลี่ยงๆนะคะไม่ค่อยได้อัปเดตด้วยเพราะว่ามันไม่สวยนะคะก็ตอนนี้คือเดี๋ยวเริ่มที่จะใกล้เข้าหน้าหนาวเข้ามาทุกทีแล้วนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมืดเร็วขึ้นด้วยนะคะตอนนี้กำลังจะ6 โมงแล้วก็รู้สึกว่าแดดเริ่มที่จะแบบใกล้จะลับแล้วนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้นะคะก็จะมี ต้นไม้ที่ลงใหม่นะคะแต่เราจำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็เดี๋ยวเดินดูไปตรงสวนผักนิดนึงตอนนี้คือมีต้นกุหลาบบิชอปนะคะต้นเดิมนะคะก็คือยังอยู่นะคะอยู่แบบว่า น้องก็อยู่แบบว่าไม่ได้โดนตัดแต่งนะคะก็กิ่งก้านก็คือแบบว่าแตกกระจุยกระจายไป <laughs> แบบว่าไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะคะแต่ก็ดอกเขายังสวยอยู่นะคะหอมแรงด้วยนี่ผ่านแดดกลางวันมาก็2-3 วันมานี้คือแดดร้อนจัดมากๆเลยนะคะตอนนี้ต้น สีม่วงเนี่ยต้นอะไรนะเรนนี่บลูมีแต่กิ่งนะคะอันนี้ต้นอับราฮัมดาร์บี้นะคะก็ ไม่ตายนะคะแต่เลี้ยงไม่โตต้นนี้เดี๋ยวเราจะย้ายอยู่นะคะเพราะว่าตรงนี้เขาอยู่นอกเขตการปลูกแล้วนะคะสีสวยมากเพราะว่าเราย้ายสวนหน้าแปลงผักใหม่นะคะตอนนี้ก็คือจะเป็นถนนตรงนี้เลยแบบว่าเป็นแนวตรงเลยนะคะแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะต้องเป็นแนวตรงเหมือนกันก็เลยจะทำสวน formal garden นะคะเป็นสวนโซนใหม่นะคะโอเคอันนี้มีอีกต้นหนึ่งนะคะอับราฮัมดาร์บี้เหมือนกันอันนี้ก็คือ ปลูกตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่รุ่นแรกเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้แดดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นไม้มันเริ่มโตแล้วก็แบบบังแดดทุกอย่างที่เคยคิดว่าจะมีแดดก็ ไม่มีแล้วนะคะก็คือเลยแบบไม่ค่อยสวยแล้วนะคะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ย้ายไปในอนาคตนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้ก็ แดดใกล้จะลับไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงขอบนี้เราก็ยังไม่ทำอะไรนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังลังเลว่าอยากจะแบบเอาไอ้ตรงทางเดินตรงนี้ไหมเนี่ย ดินมันยังยุบลงไปอยู่เลย เพราะว่า ดีนะที่ยังไม่ทำงานปูนหรืออะไร เพราะว่าแบบ ต้องอยู่กับมันไปสักพักอะจะได้รู้ว่าแบบอยากได้อย่างนี้จริงหรือเปล่า <laughs> เนี่ยค่ะ โอเค อัปเดตสวน formal นิดนึงนะคะ สวนนี้เนี่ย เราตั้งใจว่าจะปลูกชาฮกเกี้ยนนะคะ เหมือนหน้าบ้าน แต่ว่าจะเป็นเหลี่ยมนิดนึงเพราะหน้าบ้านเป็นวงกลมเนาะเพราะว่าตรงแนวเนี้ยมันเป็นกำแพงซึ่งค่อนข้างที่จะตรง แล้วก็ขอบของบ่อน้ำก็ตรงนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะต้องเป็นเหลี่ยม แต่ว่าก็คือกำลังวางแปลนอยู่ว่าจะให้ทรงไหนที่มันสวยนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเดินที่มันเดินทะลุไปฝั่งโน้นได้นะคะ ก็เลยวางเชือกฟางไว้ก่อนนะคะ จะได้รู้แนวว่าเออชอบแบบไหน ก็เลยทำให้ต้องย้าย ทางเข้าตรงนี้นะคะ นี่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ต้นมะขามเทศด่างนี่ก็ ทนนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อต้นไซเนี้ยซื้อต้นใหม่มันแพงมากเลย เราก็เลยต้องใช้ต้นเก่านะคะ ซึ่งต้นเนี้ย สองต้นเนี้ยเราซื้อมาตั้งแต่ต้นเขาเล็กนะคะ แล้วเขาก็โตมา7 ปีแล้ว ก็เลยแบบว่าต้องย้ายนะคะ เพราะว่ายังอยากเก็บเขาไว้อยู่ ตอนนี้เนี่ยทางเข้าก็กลายเป็นทางเข้าโซนใหม่ไปเลย ก็คือทำให้มีโค้งโค้งมาอย่างนี้ แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ จากที่โค้งมาอย่างนี้ แล้วก็ออกมาทางนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะเริ่มสวนริมน้ำไปนะคะ ก็ค่อยๆจัดไปทางโน้นนะคะ ก็ปรับอะไรที่มันต้องปรับ แล้วก็อะไรที่เก็บได้ก็เก็บนะคะ นี่ ก็อันนี้ยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองจินตนาการว่าเดี๋ยวจะมีแบบว่าชาฮกเกี้ยนเป็นแบบ สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยสี่ช่องนะคะ แล้วก็ตรงกลางน่าจะมีกระถางหรือว่าน้ำพุ แต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่น้ำพุนะ เพราะว่ามันมีบ่อน้ำตรงนี้แล้วเนาะ ก็เลยไม่อยากจะแบบว่าให้มันมีแบบฟีเจอร์น้ำเยอะเกินนะคะ ก็แบบอาจจะเป็นรูปปั้นหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่สุดท้ายจะได้ไม่ต้องตัดหญ้าละ เพราะว่ามันเป็นหญ้าที่มันไม่ใช่หญ้าปลูกอะ่ะ มันเป็นหญ้าที่มันขึ้นเอง <laughs> อยู่ตั้งแต่สร้างบ้านละ โอเค อ๋อ ตรงนี้นิดนึงนะคะ อัปเดตก็คือหลังจากที่ใส่ปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กลบดิน เดี๋ยวจะต้องเอาดินมาถมเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้มัน slope มาจบตรงที่ขอบคันหินเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือกว้างขึ้นนะคะ กระถางนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ตรงนี้ไปตลอดหรือเปล่านะ คือเอาวางไว้ก่อน คืออยู่กับมันไปก่อนว่าชอบไหมนะคะ แล้วก็ต้นไม้น้ำที่เราปลูกนะคะโอ้ยแสงสวยจังเลยเนี่ยค่ะ พระอาทิตย์แบบว่าส่องนะ คือเมื่อเช้าเราเปิดปั๊ม เปิดเป็นปั๊มน้ำพุไว้นะคะ เพื่อที่จะให้อากาศมันเข้าไปในน้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังไม่ 100%ว่าจะมีน้ำพุตรงนี้ไปตลอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องทำใหม่นะคะ ก็คืออันนี้คือเหมือนวนน้ำมันไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันเป็นบ่อปิดนะคะ จะได้ไม่เน่านะคะ ก็นอกจากจะมีปลา ที่มันมาเองนะคะ ปลามาหาบ้านเอง แล้วก็มีต้นไม้ที่ซื้อมาปลูกนะคะ ก็จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นอเมซอนนะคะ อันนี้ดอกเขาจะเป็นสีขาว อันนี้ก็คือเมื่อเช้าเขาบานไปเรียบร้อยละ เป็นดอกสีขาวนะคะ แล้วก็พอเขาออกดอกมาอย่างเงี้ย ออกดอกเสร็จใช่ไหม มันก็จะเป็นต้นใหม่ เราก็ได้ต้นใหม่มาเยอะนะ เราก็เลยเอาไปปลูกไว้ตรงนั้น แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาใหม่ก็ได้แบบต้นไม้ฟรีมาเพิ่มเลย อันนี้ก็ซื้อมานะคะ เพราะว่าอเมซอนเนี่ยบ้านหลังเก่าก็มีแล้วเราชอบแต่ว่ามันน่าจะตายไปแล้วแหละ ก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีต้น ลานไพลินซึ่งเป็น ต้นที่แม่ซื้อมาแล้วก็เอาใส่ไว้ใน กระถางที่สวนเกาะกลางนะคะ แล้วก็เราเอาลองมาใส่ตรงนี้ดู ตอนนี้เนี่ยในโซนที่เป็นหินนะคะ จะมีตะไคร่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอากาศมันร้อนก็คือ ในสวนอย่างในสวนน้ำแบบนี้มันต้องใช้เวลาแบบเป็นปีเลยกว่าเขาจะปรับสมดุลระบบนิเวศของเขาได้ แต่ว่ายิ่งเรายังไม่มีปั๊มไม่มีที่กรองนะคะ ก็จะเขียวไปอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งเราก็คือกะว่ามันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือไม่ได้แบบว่ารู้สึกกังวลนะคะ ก็คือแค่เอาแบบว่าคราดอะ เกลี่ยอย่างเงี้ยมัน ก็หายแล้ว นี่เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยพอเราเกลี่ยอย่างนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่งแล้ว ก็จะเห็นเป็นหินละ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นตะไคร่ก็คือกะว่าเดี๋ยวถ้ามีที่กรองก็คงจะทำให้น้ำมันใสขึ้นนะคะ และอันนี้ต้นกกค่ะ กกสีขาวสวยเราชอบ อันนี้เคยซื้อมาเลี้ยงที่บ่อปลาหน้าบ้านแล้วเขาตายไปแล้ว คือน่าจะไม่ตายนะน่าจะยังมีหัวอยู่แต่ว่าตรงนั้นมันไม่ได้แดดเนี่ยเขาชอบแดดเนี่ย ก็เลยแบบพอโดนแดดก็คือออกดอกตลอดเลยตั้งแต่ปลูกมานะคะ แล้วก็อันนี้ต้น ช่อครามนะคะ ซึ่งอันนี้มันอยู่ ในกระถางอีกทีนึง แล้วก็จะมีต้นบอนนะคะ อันนี้ก็บอนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นบอนที่มีอยู่แล้วนะคะ ย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ ก็เอาไอ้ขอบตะแกรงเนี่ยแบบเอาคุมไว้ก่อนมันจะได้ไม่ล้มเพราะว่าตอนที่ย้ายมาตอนแรกมันล้มไปล้มมา ตอนนี้เขาก็ปรับตัวได้แล้วก็ตั้งตรงแล้วนะคะ นี่ค่ะบ่อน้ำพุน้ำพุก็ยังใช้อะไรที่มีอยู่นะคะใช้ตะกร้า แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ มันเราจำชื่อไม่ได้ว่าเขาชื่อต้นอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงไปให้ดูเขามีดอกด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นมะลิน้ำหรือเปล่านะ คือมันมีกลิ่นหอมเหมือนมะลิเลยนะ เดี๋ยวนะ เดินบนหินนี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูดอก ดอกเขาสวยมากเลยก็เลยซื้อต้นนี้มา เนี่ย น่ารักมาก เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นช่ออย่างนี้เนาะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ คือน่ารักมาก มันดูแบบกลมๆ ดูเป็นปุยฝ้ายเนาะ ก็ต้องรอให้เขาแบบ โตไปสักพักนึงตอนนี้มันอาจจะไม่มีดินเยอะนะคะ เพราะว่าเราเอาปลูกดินที่มันมาจากกับกระถางตอนแรกแล้วก็ปลูกลงไปในหิน แล้วก็ต้นบัวค่ะ ต้นบัวไม่ค่อย work เลยก็คือ แต่ไม่ตายนะ ก็คือแบบดินมันร้อนมากเลย แล้วก็จะมีต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้น เราจำชื่อไม่ได้นะ ชื่อคนขายเขาบอกมาแล้ว แล้วมันจะมีแบบว่าเหมือนต้นธูปอะกกธูปมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นนี้คือที่เมืองนอกเขาปลูกกันเยอะนะคะ แล้วก็สามีก็อยากได้แบบรู้สึกว่าอันนี้มันจะช่วยยึดเขาเรียกว่าอะไรอะให้ออกซิเจน แล้วก็ช่วยยึดดิน แต่ว่าต้นนี้เดี๋ยวถ้ามันขยายใหญ่ก็จะแบ่งไปปลูกหลังบ้านตรงที่มีน้ำอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีกกนะคะ น่าจะกกญี่ปุ่นนะ อันนี้เดี๋ยวต้องตัดแต่งไอ้ต้นที่มันล้มนิดนึง เพราะว่า ใบมันสวย อันนี้เป็นต้นที่แม่ซื้อมาใส่ในกระถางเหมือนกันค่ะ กระถางเนี่ย กระถางอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าย้ายออกมาหมดละ เพราะว่า เขาไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยได้แดด มาอยู่ตรงนี้ก็ได้แดดนะคะ อันนี้ก็เป็นช่อครามอีกต้นนึง แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอนดำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดต นี่บ่อน้ำนะคะ ก็ใครที่ดูตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มสร้างบ่อน้ำก็คงจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆ เพราะว่าตอนนี้งบหมดนะคะงบไปหมดกับดินหินทราย แล้วก็ <laughs> การทำบ่อน้ำหมดแล้วนะคะ ก็อันไหนทำได้ในปีนี้ก็จะทำเท่าที่ทำได้นะคะ แต่ส่วนมากเดี๋ยวที่เหลือ จนถึงสิ้นปีน่าจะเน้นย้ายต้นไม้ แล้วก็เดี๋ยวคงมีซื้อต้นไม้ใหม่ พวกต้นไม้หน้าหนาวมาปลูกบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตนิดนึงนะคะ เผื่อใครที่คิดถึงสวนนี้นะคะ นี่ด้านหลัง ตรงสวนริมน้ำนะคะ ที่เราปลูกต้น อันนี้ก็2 เดือนเหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะ ต้นกระเจียวก็คือติดแล้วก็ออกใหม่รอบใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็อาจจะมีต้นพัดนางชีที่แบบปลูกจนแน่นเลยนะคะ สวยมากนี่ ต้นนี้ก็ปักชำเอานะคะ ตอนนี้เขาก็ตั้งชูชันติดหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มองโดยรวมก็ค่อยๆทำไปนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ เดี๋ยวพาเดินทางเดินใหม่ก่อนจบ ถ้ามองจากมุมนี้ตอนแรกมันจะโค้งไปซ้ายเลย แต่ตอนนี้โค้งนิดนึงแล้วก็ไปขวาแบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวถ้าต้นมะขามเทศด่างเขากลับมาฟูแล้วก็มันก็จะเป็นวงกลม วงกลมเป็นทางเข้าชัดเจนเลยค่ะ
สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงค่อยมาจัดสวนด้วยกันต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ